หนึ่ง โอเค โอ้แต่งให้มันหล่อให้มันหล่อนี่นี่นี่ครับถ้ากินก่อนเราก็อิ่มก่อน เบิร์ดเบิร์ด
นี้โครงการพิสารนั้น สภาฝันสู่ภูมิภาคจากน้ำพระทัย พระราชาคือแสงแห่งแขไข นายสายัณห์ อินทรภักดิ์ รองผู้ว่าการชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยะลา สมาคมชมรมแม่ดีเด่น
เรียนท่านรอง
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างดียิ่งจากเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยะลา ประธานกรรมการการน้ำพระทัยพระราชทานขอกราบเรียนเชิญค่ะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เรียนท่านรอง
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างดียิ่งจากเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยะลา ประธานกรรมการการน้ำพระทัยพระราชทานขอกราบเรียนเชิญค่ะ
อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า บับลูกชิ้นก่อน